สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆนะครับ เคล็ดลับในการถูพื้นเนี่ยครับ ถูยังไงให้มันเงานะครับ ไม่ให้โดนแม่ด่านะครับ ผมมีเคล็ดลับนะครับ เป็นเคล็ดลับของแม่เนาะเขาสอนผมมานะครับผมเวลาถูพื้นเนี่ยครับ ให้มันเงาแบบ วับเลยนะครับผม ไปดูเคล็ดลับกันเลยครับ ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้เนาะกระบอกฉีดน้ำนะครับ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรก็ได้เนาะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ แล้วก็ เติมน้ำลงไป ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว ก็เติมน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปนะครับ เติมลงไปเลย เติมลงไปเลยครับ เขย่าให้มันเข้าเข้ากัน แล้วก็ ปิดฝาครับ ได้แล้ว เนี่ยครับ จะต้องไม่เปียกนะครับ จะต้องแห้งเนาะเนี่ยครับ จะต้องแห้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็พลิกมันขึ้นมา โอ้โห เสียงดัง แล้วก็จัดการ ฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราใส่ในน้ำไว้นะครับ ฉีดให้พอหมาดๆนะครับ อย่าให้เปียกมากนะครับ ฉีดไปเลยนะครับผม ฉีดนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาถูบ้านกันนะครับ เห็นไหมครับ เงาวับเลย นอนได้เลยครับ เงาวับเลยครับ หอมด้วยครับ กลิ่นมันจะหอมมากๆเลยนะครับ หอมแบบตลบอบอวนไปทั่วห้องทั่วบ้านเราเลยนะครับ เราอยากได้กลิ่นหอมแบบไหนเราก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นนั้นนะครับ มันจะดีมากๆเลย หอมมากโอ้โหพื้นแบบสะอาดมากเลย ที่สำคัญนะครับ พื้นมันจะนุ่มด้วยนะครับ เวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะ รู้สึกสบายเท้ามากเลยนะครับ เคล็ดลับนี้เอาไปใช้ได้นะครับเพื่อนๆทุกคน ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ผสมน้ำฉีดกับ ผ้าถูพื้นหมาดๆนะครับ อย่าให้เปียกนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยเนาะ บ๊ายบาย